Over emotional, I overcomplicate. I know you don't know me, but I never wait, yeah. Over and over, babe, I overcompensate. I'd like to take it back, but it's too late.
สวัสดีครับ นี่คือรายการครัวขาโด๊ปนะครับ คุณอยู่กับผมแมนธีรชัยสาโยธากันอีกแล้วรอบหนึ่งนะครับทาง MAN TV นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วงของอร่อยระดับเชฟ by i-Chef นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นอีกเทปหนึ่งนะครับที่ผมจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก iChef นะครับนั่นก็คือเครื่องปรุงสำเร็จ เทอริยากิซอสนั่นเองครับ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับจาก iChef ที่ออกมาหลายรสชาติเพื่อ เสริมทัพนะครับจากเครื่องปรุงสำเร็จรสชาติต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เราสามารถทำอาหารได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเทอริยากิซอสเนี่ยก็สามารถนำไปปรุงเป็นอาหารประเภทอื่นๆได้นะครับนอกจากอาหารญี่ปุ่นนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมค่อนข้างภูมิใจนำเสนอนะครับนั่นก็คือ แซลมอนซอสเทอริยากิกับซาลซ่ามะม่วงสุกครับและแน่นอนว่านะครับวัตถุดิบของเรานะครับจะต้องมีแซลมอนนะครับแซลมอนเนี่ยเราจะเห็นเวลาไปเดินที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็จะเขียนว่าเป็น Norwegian แซลมอนแซลมอนมาจากนอร์เวย์นะครับก็ลองหาซื้อมาได้ครับทุกวันนี้แซลมอนไม่ค่อยแพงแล้วนะครับมีโอเมก้า 3 ด้วยนะครับมีประโยชน์ด้วยนะครับเราจะมีขิงสับละเอียดนะครับ นี่มีประโยชน์นะครับแล้วก็จะมี นี่นะครับตะไคร้นะครับ มะเขือเทศนะครับหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ จะมีหอมใหญ่นะครับหั่นเป็นลูกเต๋าเช่นกันครับ แล้วก็มะม่วงสุกนะครับนี่เพิ่มรสชาติความหอมแล้วก็เปรี้ยวหวานให้กับซอสซาลซ่าของเรานะครับ น้ำมะนาวคั้นสดครับ เกลือครับ ผักชีสับนะครับสับละเอียดนะฮะจะเป็นพาสเล่ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นกระเทียมนะครับแล้วก็พริกขี้หนูเพื่อเพิ่มรสชาติความเผ็ดร้อนของซอสซาลซ่านะครับและที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้สำหรับพระเอกของงานนี้นะครับนั่นก็คือเครื่องปรุงสำเร็จออกใหม่ล่าสุดจาก iChef นะครับ เครื่องปรุงสำเร็จเทอริยากิซอสนั่นเองครับ อันดับแรกนะครับที่เราจะทำนะครับเราจะต้องมาทำการหมักปลาแซลมอนชิ้นปลาแซลมอนของเราก่อนนะครับจะเห็นได้ว่าปลาแซลมอนวันนี้สีสันสวยงามสดใสนะครับแล้วก็แหมชิ้นโตกำลังดีนะครับนี่เลย หอมครับ หอมซอสเทริยากิครับ นี่ ในระหว่างนี้นะครับเราก็จะเปิดเตาไปด้วยนะครับ ย่างปลาเนี่ยใช้ไฟกลางๆนะครับ นี่
วันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับพี่อิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับแมนครับ
วันนี้จะทำสเต็กปลาแซลมอน
ครับ
ซอสเทอริยากิ
ครับ
กับซาลซ่ามะม่วงสุก
ครับ
<laughs> โอ้โหฟังชื่อดูบอกว่า
เอามะม่วงมาทำซาลซ่า
ใช่ซาลซ่าแล้วก็นี่ผมใส่ขิงลงไปด้วยครับพี่อิงเพื่อที่จะดับคาวแล้วก็ช่วยเพิ่มรสชาติชูรสชาติของ
ครับ นี่
แซลมอนแล้วก็ซอสเทอริยากิเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ นี่เราใช้ซอสเทอริยากิเหรอครับนี่
ถูกต้องครับเป็น นี่นะครับพี่อิง
ครับ
ออกใหม่ล่าสุดเลยนี่เอามาเสริมทับครบลายนะครับ
มาอีกแล้ว ครับเทอริยากิมาแล้ว
นอกจากจะทำอาหารญี่ปุ่นได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถปรับปรุงหรือว่า
ครับ
เปลี่ยนแปลงไปทำอาหารแบบอื่นได้
คนไทยชอบกินปลาย่างหรือเนื้อย่างหมูย่างเทอริยากิเพราะว่าเทอริยากิมันจะมีความหวานอยู่ในตัวด้วยมีความหอมนะครับ
เชื่อสิ ครับ อืม ครับผม
วันนี้เราใช้แซลมอน
ครับ
นะครับ แซลมอนนี่รู้ไหมว่าทางฝั่งแอตแลนติกจะเป็นของนอร์เวย์ใช่ไหม
ครับใช่แล้ว
ทางฝั่งแปซิฟิกก็จะมีของอเมริกัน
อ๋อ
นอร์เวย์ก็จะไม่เหมือนกันคนละสายพันธุ์กัน
ครับผม
นะทางด้านโน้นทางฝั่งแปซิฟิกจะมีประมาณ5สายพันธุ์
ครับผม
แต่อันนี้เนี่ยถ้าฝั่งนอร์เวย์เนี่ยเขาจะเรียกว่า King of Fish เลย
King of Fish เลยฮะ
เพราะแซลมอนนี่ต้องว่ายทวนน้ำจากทะเลลึกแล้วไปวางไข่อยู่ในทะเลสาบหรือในแม่น้ำครับ
อ๋อใช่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  ใช่ใช่ ครับ ประวัติของแซลมอนนี่ค่อนข้างน่าสนใจคือเป็นปลาน้ำกร่อยป่ะครับหรือเป็นปลาน้ำ
ใช่ครับ ปลาทะเลเลยครับอาศัยอยู่ในทะเลเลยเพียงแต่ว่าเวลาเขาวางไข่เขาต้องกลับไปเขาอยู่ได้สองน้ำนะครับ
ปลาทะเลใช่ไหมฮะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือเพราะด้วยความที่เขาว่ายได้เร็วมากเนี่ย
ครับ
เขามีไอ้นี่เยอะกรดไขมันโอเมก้า3เยอะ
อื
ซึ่งเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว
ม ครับผม
ซึ่งช่วยเรื่องกรดไขมันไม่อิ่มตัวนี่ช่วยเรื่องลดพวกไขมันที่เกาะอยู่ตามผนังเส้นเลือดเพราะงั้น
อ่า
พวกง่ายลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจครับ
ครับ กินปลาแซลมอนก็มีแต่ดีนะครับ
โรค หลอดเลือดทั้งหลายเนี่ยนะครับเนี่ยครับดีครับดีดี
ใช่ไหมฮะพี่อิง กินปลานี่เขาบอกว่าดีหมดเลยนะครับ
ครับ
ปลาแซลมอนนี่ก็แปลกนะฮะไข่ปลาก็อร่อยนะครับเนื้อปลาก็อร่อยกินสุกกินดิบก็อร่อย
ครับ ครับ ครับ
นะครับมีหน้าหมีมันชอบกิน
คนไทยชอบกินมากกว่าคนญี่ปุ่นอีกนะครับแซลมอนเนี่ยใช่ครับปลาดิบเนี่ยจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นยังไม่กินเท่าคนไทยเลย
<laughs> เอาจริงเหรอฮะ อืม โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับโอเค ตรงนี้นะครับเราก็รอให้กระทะร้อนแป๊บหนึ่งนะครับเราก็รอให้ตรงนี้หมักได้ที่นะครับพี่อิงตรงนี้เอ
ครับ ครับ
ทำซอสซาลซ่ากันดีกว่าครับพี่เองอ้าวโห
ซาลซ่าดีกว่าซาลซ่า มาจากของเม็กซิกันนะครับของประเทศเม็กซิโก
ครับผม
จริงๆเขาใช้พริกฮาลาเพโย
ฮาลาเปโญใช่
หรือเซราโนนะครับซึ่งของเรานี่ประยุกต์ใช้พริกขี้หนูเลยใช่ไหม
ครับผม <laughs> เอากับบ้านเราเลยอะเอาแนวนี้เลยนะครับก็
นะครับครับ แล้วก็เขาต้องใส่มะเขือเทศนะครับเป็นตัวหลักนะฮะ
ครับผม ใช่
นี่ของเรานี่คือนี่เป็นซาลซ่าประยุกต์เลยใส่ตะไคร้ด้วยใส่อะไรด้วย
ใช่ครับ อารมณ์เหมือนทำพล่าจริงๆแล้วได้ยินผิดหรือแบบสาวพล่าหรือเปล่า
ครับครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
นั่นจริงๆเรียกพล่าเลยนะพล่าใส่มะเขือเทศ
น่า ใช่ ครับ
โอ้แต่เขามีมะม่วงด้วยซาลซ่ามะม่วงด้วย
ใช่แล้วนี่ที่สำคัญซาลซ่าต้องใส่หอมกับมะเขือเทศเยอะๆเลย
ครับ
อ่า โอเคนะครับ นี่เดี๋ยวเราเอา
มา
แซลมอนของเราลง อ่าฮะโอเค
ปื๊ดมาแล
อืม้
ว
โอ้ยโอ้ยพี่อิง
จริงๆเนี่ยแซลมอนเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับคือไม่จำเป็นต้องสุกมากนะครับเพราะว่าจริงๆเรากินดิบได้นะครับ
กลิ่นหอมมาก อืม
ไข่ข้างในยังเป็นสีส้มๆสดๆชมพูได้
ชมพูหน่อยนะครับพี่อิงอ่าฮะ โอเค
บางที่เขาจะมีวิธีนะครับถ้าเป็นตัดเป็นชิ้นแบบที่มีหนังอยู่อะเอาหนังลงก่อนนะเพื่อให้หนังสุกเพื่อได้
อืมเอาหนังลงก่อนใช่ไหมครับ ครับ
ปิดความชื้นชุ่มฉ่ำไว้เนื้อจะได้ไม่แห้ง
แต่นี่เราเป็น steak cut เนาะพี่อิง
นี่เป็นแบบสเต็ก ก็หนังจะอยู่โดยรอบนะครับ
steak cut ครับผม โอเค แล้วก็ มะม่วง
มะม่วง
อ่าฮะ
อันนี้ทำไม่ยากครับจับใส่
ใช่โอ้สีสันสวยด้วยครับพี่อิง
ครับ
สวยด้วยสวยด้วยอือหือ
จริงๆแล้วเมื่อกี้แมนพูดจะถูกนะครับ พล่าก็อร่อยนะ แซลมอนนี่ทำพล่าแล้วใส่พริกเผาเข้าไปด้วย
ครับผมใส่เกลือเข้าไปอีก
ใส่เกลือเข้าไป
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็จะออกเป็นฟิวชั่นหน่อย
ใช่ผมว่าลักษณะเนี่ยก็คือเป็นซาลซ่าแนวบ้านเราเนาะพี่อิงเป็นซาลพลา
ครับ
ซาลพลา
ครับ
นะฮะ
พอหน้าพี่จะพกน้ำพริกเผามาด้วย <laughs> มาใส่
ได้เลยครับพี่อิง ใส่เกลือไปนิดนึงโอเค ครับ
มีจานบินมาด้วยครับแถวนี้มีเอเลี่ยน
ครับผม ขออนุญาตดู นะครับ อืม
แป๊บเดียวเองเห็นไหมครับ
แป๊บเดียว
เห็นไหมได้แล้วสีของเทอริยากินี่ทำให้เข้มด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับใช่แล้ว นี่มันคือซอสนะครับอย่าตกใจนะครับไม่ได้ไหม้นะครับ
จากซอส
<laughs> ใช่ โอเค
อย่างที่บอกนะครับแซลมอนไม่ต้องสุกมากก็อร่อยแล้วครับ
อืม ครับผมอือฮึ ดูไปดูมาเหมือนพลาดจริงด้วยจริง
ก็มีตะไคร้ไงครับ
<laughs> นี่นะครับ
แป๊บเดียวได้ที่แล้วอ่ะ
ระหว่างที่เราใช่ระหว่างที่เรานี่
ทาไปอีกใช่ไหมครับ
ทาไปอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเดี๋ยวทาอีกนะครับเพราะซอสเทอริยากิเนี่ยจะมีความหวานในตัวอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
อ่าฮะ
เอา อยากได้จานไหนครับมีให้เลือกหลายแบบเลยครับ
จานนู้นดีกว่าครับพี่อิงนี่สวยงามสวยงาม
ครับ สุกแล้ว
สุกแล้วครับ
สุกแล้ว
พลิกออกมาแบบนี้ <laughs> โอเค
สีสวย โอ้โหนี่ใช้ราดเลยครับไม่กลัวเลยนะเนี่ย
ผม <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับพี่อิงสำหรับแซลมอนเทอริยากิซอสกับซาลซ่ามะม่วงสุกนะครับ
ครับ ครับ
ตามฤดูกาล
มะม่วงสุกตามฤดูกาล
<laughs> นะครับ พี่อิงครับ
เอาละครับ ช้อนส้อมนี่ง่ายสุดครับ
เชิญครับผม
ลุยแล้วครับ
ลุยเลยครับโอ้ขอบคุณมากครับพี่อิงนี่ทำง่ายๆนะครับเครื่องปรุงหนึ่งซองอยู่แน่นอนครับโอ้โห
ลุยครับเชิญครับ ทำง่ายๆนี่ครับเอาละครับกดลงไป
เรียบร้อย
กดลงไปนะครับนี่เนื้อข้างในเป็นสีชมพูนิดๆเห็นไหมครับนี่ครับ
พอดีไหมครับพี่อิงอย่างนี้
พอดีครับผมชอบครับ ผมชอบครับกินกับซาลซ่าหน่อย
ครับ ซอสซาลซ่าเนี่ยปกติจะมีรสชาติของความเปรี้ยวเผ็ดนะครับถ้าเป็น
อืม
original เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถจะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ถูกปากของเราได้
นุ่มมากเลยครับ
กลิ่นของซอสเทอริยากิเป็นไงบ้างครับพี่อิง
อือหือ
ได้กลิ่นไหมครับ
หอมมากครับ
พี่อิงว่าไปแล้วผมว่าตามบ้าง
จะบอกว่าซาลซ่าไม่ต้องใส่เลยยังได้เลยนะ
<laughs> อุตส่าห์ทำมาพี่อิง ทำตั้งนานผมหั่นตั้งนานแล้วพี่อิง
<laughs> จริงๆ จริงๆ แต่สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ใส่เข้ามาครับ
ก็เป็นลักษณะฟิวชั่นครับพี่อิงคือรู้สึกว่าซอสเทอริยากิอย่างเงี้ยครับพี่อิง
อืม
มันถูกปากคนไทยนะมันไม่หวานมากไปมันไม่เค็มมากไปนะครับมันมีความพอดีกลมกล่อม
ใช่แล้ว
ที่สำคัญคือไม่ต้องปรุงใดๆเพิ่มอีกเลยนะฮะ
ครับ
ง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้นะครับเพราะว่าใครๆก็เป็นเชฟได้ด้วย i-Chef นะครับ วันนี้นะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจาก iChef ของเรานะครับแล้วก็มีรสชาติใหม่ออกมาให้เราได้ชิมกันนะครับแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆของผมจาก
<laughs>
m e l i o Nuvo นะครับแล้วก็เสื้อผ้าของผมเองจาก Chris by IMO ครับ
ครับ
ติดตามชมรายการครัวขาโด๊ปได้ใหม่นะครับทาง MAN TV นะครับวันนี้ผมแมนธีรชัยสาโยธาและพี่อิงหม่อมหลวงภาสันต์สวัสดิวัตน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณมากนะครับพี่อิงสวัสดีครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณผู้ชมคัรับ
บ